สวัสดีครับ ผมนุทรัพย์สมมูลยางยนต์โคราชนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เอาล้อดีๆนะครับล้อคุณภาพมาฝากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเป็นล้อลายอะไรนะครับผม นี่เลยนะครับอยู่ข้างๆผมเลยนะครับ Cosmic นะครับ Xt สองศูนย์หก นะครับขอบ ยี่สิบ กว้าง เก้า นิ้วครึ่ง หกรูร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ Offset บวก สิบสอง นะครับผมใส่กับรถอะไรบ้างนะครับ ก็กระบะตัวสูงนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Revo Vigo นะครับ Mazda บี ที ห้าสิบ Ford Ranger นะครับ Isuzu D-Max Chevrolet นะครับที่เป็นกระบะตัวสูงใส่ได้เลยนะครับ หรือจะเป็น Fortuner m i X m i เจ็ด Pajero นะครับ Everest นะครับใส่ได้เลยนะครับนี่เลยล้อเรารับประกันโครงสร้าง หก ปีนะครับรับประกันสี หก เดือนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลยิงทรายขอบ Black Char นะครับสีนี้สวยมากเป็นลายยอดนิยมนะครับขายดีอันดับหนึ่งเลยนะครับล้อ Cosmic นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นนะครับผม ปกตินะครับผมวงละ หมื่น บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าติดตามเพจนะครับลูกค้าออนไลน์นะครับ ราคาพิเศษเพียงวงละ แปดพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แปดพันสองร้อย บาทจากปกตินะครับ วงละ หมื่น บาทนะครับผม ทักหาเราได้เลยนะครับที่เพจทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์โคราชนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องติดตามนะครับ เพิ่มอีก สอง ช่องทางก็คือ ยูทูบทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์โคราชแล้วก็ TikTok ทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์โคราชนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับเผื่อจะมี โปรโมชั่นดีๆนะครับ ที่ตรงใจลูกค้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ